สวัสดีค่ะ อองซานซูจี เป็นนักการเมืองหญิงชาวพม่า หรือในปัจจุบันคือประเทศเมียนมานะคะ เธอได้ชื่อว่าเป็นนักสู้และเข้มแข็งมาก จนได้ชื่อว่าเป็นหญิงเหล็ก และเป็นวีรสตรีคนสำคัญของโลก จนได้รับรางวัลโนเบลนะคะ อองซานซูจีมีที่มาที่ไปอย่างไร เหตุใดจึงกล้าต่อสู้กับรัฐบาลทหารยาวนานหลายสิบปี และการต่อสู้ของเธอทรหดแค่ไหน วันนี้แคทจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ พื้นเพและประวัติการศึกษา อองซานซูจี เกิดเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน ปีคริสต์ศักราช 1945 ที่เมืองย่างกุ้ง ในประเทศพม่า ซึ่งในสมัยนั้นอยู่ภายใต้อาณานิคมของอังกฤษมาหลายสิบปีแล้ว ที่เรียกว่า British Burma นะคะ อองซานซูจีเป็นลูกคนเล็ก และเป็นบุตรสาวคนเดียวของนายพลองซาน นายพลคนสำคัญที่ช่วยให้พม่าเป็นอิสระจากสหราชอาณาจักรได้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กล่าวคือในปีคริสต์ศักราช 1939 ถึง 1945 ญี่ปุ่นยกกำลังบุกเข้าพม่า และบังคับให้พม่าเข้าพวกกับตน เพื่อต่อต้านฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งเป็นฝ่ายของประเทศอังกฤษแต่ในตอนนั้นนายพลองซานได้ทำการเคลื่อนไหวต่อต้านการครอบงำของญี่ปุ่นอย่างสุดความสามารถ ทำให้เมื่อสงครามโลกได้ยุติลง นายพลองซานจึงมีความดีความชอบจากอังกฤษเป็นอย่างมาก และได้ใช้โอกาสนี้เจรจาขอคืนอิสรภาพจากอังกฤษจนในปีคริสต์ศักราช 1947 การเจรจาก็ประสบความสำเร็จ ทางอังกฤษเชิญท่านนายพลไปลงนามในสนธิสัญญาที่ลอนดอน โดยระบุจะให้อิสรภาพหากพม่าสามารถร่างรัฐธรรมนูญได้ภายในเวลา1 ปี ดังนั้นหลังจากนายพลองซานเดินทางกลับมายังพม่า ก็มีการดำเนินการเร่งด่วนเพื่อเตรียมการต่างๆในการคืนเอกราช ถึงแม้นายพลจะถือเป็นวีรบุรุษที่ทำประโยชน์ใหญ่หลวงให้ประเทศ แต่ก็มีผู้ที่หวาดระแวง เกรงว่านายพลจะได้อำนาจไปครอบครองในคณะรัฐบาลในอนาคต ด้วยเหตุนี้จึงเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นในวันที่ 19 กรกฎาคม ปีคริสต์ศักราช 1947 นั่นคือ พวกของนายอูซอ คู่แข่งทางการเมือง ได้ส่งคนร้ายติดอาวุธจำนวนหนึ่ง เข้ามาลอบสังหารนายพลองซานและพวก ในขณะที่กำลังประชุมกันอยู่ในสภา ซึ่งในตอนนั้นนายพลมีอายุ 32 ปี และอองซานซูจีมีอายุได้เพียง 2 ปีเท่านั้น ส่วนมารดาของเธอคือนางดอขินจีจำต้องรับภาระเลี้ยงดูบุตรชายหญิง 3 คนโดยลำพัง แต่เคราะห์กรรมก็ยังไม่จบสิ้น เมื่อพี่ชายคนรองของซูจี ซึ่งมีอายุเพียง 8 ขวบ ประสบอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิตในบ้านพัก ซูจีและพี่ชายคนโตคือ องซานอู จึงเติบโตมากับการดูแลของมารดา และการอุปถัมภ์ของมิตรสหายเก่าแก่ของบิดาค่ะ ในวันที่ 4 มกราคม ปีคริสต์ศักราช 1948 พม่าก็เป็นเอกราชจากอังกฤษอย่างเป็นทางการ เพียง 6 เดือนหลังจากการเสียชีวิตของนายพลองซาน ส่วนนางดอขินจีนั้น เป็นผู้หญิงที่มีความรู้ความสามารถ มีการงานที่ดี จึงสามารถเลี้ยงดูบุตรทั้งสองได้อย่างดี อองซานซูจีได้รับการศึกษาพื้นฐานในประเทศพม่า และเริ่มแสดงพรสวรรค์ทางด้านภาษา โดยเธอสามารถพูดได้ 4 ภาษาคือ พม่า อังกฤษ ฝรั่งเศส และญี่ปุ่นค่ะ ในปีคริสต์ศักราช 1960 ขินจีได้รับการแต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งทูตพม่า ประจำประเทศอินเดียและเนปาล ซูจีจึงได้รับการศึกษาที่โรงเรียนมัธยม และวิทยาลัยสตรีศรีราม ในนิวเดลี เธอมีความเฉลียวฉลาด และมีผลการเรียนที่ยอดเยี่ยม จนสามารถสอบชิงทุนไปเรียนต่อระดับปริญญาตรี สาขาเศรษฐศาสตร์ การเมือง และปรัชญาที่เซนต์ฮิลล์คอลเลจ มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ประเทศอังกฤษ โดยนอกจากเธอจะมีผลการเรียนที่ดีแล้ว เธอยังมีบุคลิกลักษณะที่ดี และรูปร่างหน้าตาดีอีกด้วย และในระหว่างที่ศึกษาอยู่ที่อังกฤษนั้น ซูจีได้พบรักกับไมเคิล อลิส นักศึกษาสาขาวิชาอารยธรรมทิเบตค่ะ หลังจากซูจีจบการศึกษาในปีคริสต์ศักราช 1967 เพื่อนเก่าของบิดาของเธอ ซึ่งทำงานตำแหน่งเลขาธิการองค์การสหประชาชาติในขณะนั้น ได้ชักชวนให้เธอไปทำงานที่นั่น ในตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการ เธอจึงตัดสินใจย้ายไปพำนักที่นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เพื่อเริ่มทำงานดังกล่าว ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น เธอได้เขียนบทความหลายชิ้นที่เกี่ยวกับการเมืองในพม่า และการต่อสู้เพื่อกอบกู้เอกราชของบิดาของเธอ จนทำให้เธอเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ส่วนมารดาของเธอก็ได้หมดวาระในตำแหน่งทูตประจำประเทศอินเดียและเนปาล และย้ายกลับไปยังย่างกุ้ง ขณะที่พี่ชายได้ย้ายไปพำนักที่ซานดิเอโก สหรัฐอเมริกาแบบถาวร และได้สัญชาติอเมริกันค่ะ ชีวิตครอบครัว ในปีคริสต์ศักราช 1972 ซูจีแต่งงานกับแฟนหนุ่ม ไมเคิล อลิส ซึ่งทำงานเป็นนักวิชาการ และผู้เชี่ยวชาญด้านอารยธรรมทิเบต ที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด หลังการแต่งงาน ไมเคิลย้ายไปทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายการแปล รวมทั้งมีหน้าที่ถวายการสอนแก่สมาชิกราชวงศ์แห่งภูฏานอยู่ระยะหนึ่ง ซูจีจึงย้ายตามสามีไป และได้งานในกระทรวงต่างประเทศของภูฏาน ในปีต่อมา ทั้งคู่ย้ายกลับมาที่กรุงลอนดอน เนื่องจากไมเคิลได้งานสอนวิชาหิมาลัยและทิเบตศึกษาที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ซึ่งเป็นสาขาวิชาที่เขาถนัด ในปีเดียวกันนั้นเอง ซูจีได้ให้กำเนิดบุตรชายคนแรกคือ อเล็กซานเดอร์ และในปีคริสต์ศักราช 1977 เธอได้ให้กำเนิดบุตรชายคนเล็กชื่อว่าคิมค่ะ ถึงแม้ซูจีจะต้องใช้เวลากับการเลี้ยงดูบุตรชายทั้งสอง แต่เธอก็ยังคงผลิตงานเขียน โดยเฉพาะชีวประวัติของบิดา อีกทั้งยังทำการศึกษาต่อจนจบการศึกษาในระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยลอนดอน ประเทศอังกฤษ ในระหว่างปีคริสต์ศักราช 1985 ถึง 1987 ทั้งนี้ครอบครัวของเธอต้องย้ายที่อยู่หลายครั้ง เนื่องจากได้งานที่อินเดียและญี่ปุ่น แต่ในภายหลัง ครอบครัวของซูจีก็ย้ายกลับมาที่ลอนดอนอีกครั้งค่ะ การกลับสู่พม่าและการเข้าสู่การเมือง ในปีคริสต์ศักราช 1988 ครอบครัวของอองซานซูจีส่งข่าวมาแจ้งว่านางดอขินจี มารดาของเธอป่วยหนัก ซูจีในวัย 43 ปี จึงรีบเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดที่ย่างกุ้ง เพื่อมาเยี่ยมมารดา โดยเธอตั้งใจว่าจะใช้เวลาอยู่ในพม่าในการสร้างห้องสมุดในนามของนายพลองซาน บิดาของเธอ โดยไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองแต่อย่างใด แต่ทว่าในขณะนั้นพม่าอยู่ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ทำให้ประชาชนต้องลำบากทุกข์ร้อนอย่างมากจนเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก เธอจึงเริ่มมีความรู้สึกว่าเธอไม่สามารถทอดทิ้งพวกเขาไปได้ ทั้งนี้ความด้อยพัฒนาและปัญหาเศรษฐกิจของประเทศนั้น ส่วนหนึ่งมาจากเหตุการณ์ทางการเมืองที่ย่ำแย่ เนื่องจากการปกครองโดยรัฐบาลทหารของพม่า ภายใต้การนำของนายพลเนวิน ที่ยึดอำนาจมายาวนานถึง 26 ปี ด้วยการปกครองแบบเผด็จการนั้น ประสบปัญหาอย่างหนักจากนโยบายต่างๆ โดยเฉพาะนโยบายเศรษฐกิจจนเกิดการประท้วงอย่างรุนแรงจากกลุ่มนักศึกษาและประชาชน นำไปสู่การจับกุมผู้ประท้วง ซึ่งทำให้มีการประท้วงที่รุนแรงกว่าเดิม เพื่อให้ปล่อยตัวผู้ถูกจับกุม กดดันให้นายพลเนวินต้องลาออกจากตำแหน่งประธานพรรคสังคมนิยมพม่า หรือ BSPP ในปีคริสต์ศักราช 1988 ซูจีเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เมื่อเธอกลับมายังพม่า และได้รับรู้สถานการณ์ที่ย่ำแย่อีกทั้งความที่ประชาชนต้องการที่จะมีประชาธิปไตย เธอได้เกิดความรู้สึกว่าเธอมีหน้าที่ที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือในฐานะลูกสาวของนายพลองซานค่ะ หลังการลาออกของนายพลเนวิน ก็เกิดการชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยของนักศึกษาและประชาชนหลายแสนคนในเมืองหลวงย่างกุ้ง และแผ่ขยายไปทั่วประเทศ ที่เรียกว่าการจลาจล 8888 เนื่องจากจัดขึ้นในวันที่ 8 เดือน 8 ปีคริสต์ศักราช 1988 ทั้งนี้การประท้วงเกิดขึ้นเนื่องจากเชื่อกันว่าการลาออกของนายพลเนวินนั้นเป็นเพียงการเล่นละครตบตา เนื่องจากเขายังคงมีอำนาจอยู่ และเหล่าทหารก็ยังจะปกครองประเทศต่อไป การประท้วงที่เกิดขึ้นจึงมีเป้าหมายเพื่อเรียกร้องให้เกิดการเลือกตั้งให้เร็วที่สุด โดยในระหว่างการประท้วงนั้น อองซานซูจีก็ได้ขึ้นปราศัยเป็นครั้งแรก ต่อหน้าฝูงชนที่มาชุมนุมกันที่เจดีย์ชเวดากองในเมืองย่างกุ้งโดยเธอได้เรียกร้องให้จัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยให้กับพม่า แต่ทว่าการชุมนุมดังกล่าวได้ถูกรัฐบาลทหารปราบปรามอย่างรุนแรง ส่งผลให้ประชาชนและนักศึกษาเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก ถึงแม้พวกเขาพยายามชุมนุมหลังจากนั้นอีก แต่ก็ยังคงถูกปราบปรามด้วยความรุนแรง จนแกนนำหลายๆคนต้องหนีออกนอกประเทศค่ะ บทบาททางการเมืองและการถูกกักขังหลังจากการจลาจลครั้งใหญ่ ความหวังที่จะมีประชาธิปไตยของประชาชนชาวพม่านั้นริบหรี่ลงไปอีก หลังจากนายพลซอหม่องได้ยึดอำนาจการปกครอง และก่อตั้งสภาฟื้นฟูกฎระเบียบแห่งรัฐ หรือ SLORC ขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทหารยังคงจะปกครองประเทศต่อไป และนโยบายต่างๆก็ยิ่งปิดกั้นความเจริญของประเทศไปยิ่งกว่าเดิมด้วยเหตุนี้ฝ่ายที่ต้องการประชาธิปไตยจึงเคลื่อนไหวต่อสู้ด้วยการจัดตั้งพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือที่เรียกว่า NLD ขึ้นถึงแม้องซานซูจีจะเป็นผู้นำในพรรคแต่เธอก็ขอดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคเท่านั้นและได้เชิญพลโททินอูมาเป็นหัวหน้าพรรคแทนตั้งแต่นั้นมาเส้นทางทางการเมืองของเธอก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเต็มตัวส่วนมารดาของซูจีซึ่งมีอาการป่วยมานานก็ได้เสียชีวิตลงในช่วงปลายปีคริสต์ศักราช 1988 ค่ะหลังการก่อตั้งพรรค NLD พวกเขาก็ทำการเคลื่อนไหวให้รัฐบาลทหารคืนอำนาจให้กับประชาชนและจัดให้มีการเลือกตั้งให้เร็วที่สุดอองซานซูจีกล่าวย้ำเสมอว่าเธอไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงในทุกกรณีรวมถึงการเรียกร้องประชาธิปไตยด้วยเธอชี้แจงว่าความรุนแรงไม่สามารถนำมาซึ่งชัยชนะที่ถาวรได้การต่อสู้ของเธอจึงเป็นแบบอหิงสาคล้ายกับรูปแบบของมหาตมะคานธีโดยใช้การสื่อสารและปลุกใจประชาชนให้ต่อสู้โดยสันติค่ะอย่างไรก็ตามถึงแม้การเคลื่อนไหวขององซานซูจีและพรรค NLD จะเป็นไปด้วยความสงบและสันติแต่รัฐบาลทหารก็มองว่าเป็นภัยแก่ตนอย่างร้ายแรงและในเดือนกรกฎาคมปีคริสต์ศักราช 1989 ได้มีการส่งทหารกลุ่มหนึ่งมาล้อมบ้านพักที่ย่างกุ้งขององซานซูจีเอาไว้พร้อมออกคำสั่งกักบริเวณให้เธออยู่แต่ในบ้านพักเท่านั้นพวกเขายังเสนออีกว่าจะปล่อยตัวเธอให้เป็นอิสระหากเธอยอมเดินทางกลับลอนดอนไปหาครอบครัวของเธอซูจีรู้ดีว่าข้อเสนอดังกล่าวจะทำให้เธอไม่สามารถกลับเข้ามายังพม่าได้อีกจึงตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอนั้นไปอย่างเด็ดขาดและทำให้เธอต้องถูกกักบริเวณอยู่แต่ในบ้านพักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะอย่างไรก็ดีการเคลื่อนไหวภายนอกบ้านพักของผู้สนับสนุนประชาธิปไตยยังคงมีอย่างต่อเนื่องอีกทั้งยังมีการติดต่อชาติมหาอำนาจให้ช่วยกดดันรัฐบาลทหารในการจัดการเลือกตั้งอีกด้วยทำให้ในที่สุดคณะรัฐบาลทหารยอมให้มีการจัดการเลือกตั้งทั่วไปขึ้นในเดือนพฤษภาคมปีคริสต์ศักราช 1990 ซึ่งผลปรากฏว่าพรรค NLD ได้คะแนนเสียงท่วมท้นจำนวน 392 ที่นั่งจาก 492 ที่นั่ง ซึ่งตามปกติแล้วก็แสดงว่าพลโททินอูผู้เป็นหัวหน้าพรรค NLD จะต้องได้เป็นประธานาธิบดี แต่แล้วรัฐบาลทหารพม่ากลับไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้น พวกเขากล่าวหาว่าผลการเลือกตั้งนั้นไม่ชอบธรรมเนื่องจากมีการทุจริตทำให้ผลการเลือกตั้งดังกล่าวจึงเป็นโมฆะ อีกทั้งยังสั่งจับกุมสมาชิกพรรค NLD ทุกคนจนทำให้หลายคนต้องขอลี้ภัยเพื่อหนีออกนอกประเทศ และทำการจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นขึ้นมาเพื่อเคลื่อนไหวให้นานาชาติทราบปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศพม่าค่ะ ทั้งนี้ภายใต้กฎอัยการศึก ซูจีถูกสั่งกักบริเวณในบ้านพักเพิ่มจากเดิมเป็นเวลา 3 ปี ถูกขยายกลายเป็น 6 ปี ส่วนสมาชิกพรรคจำนวนมากที่ถูกจับกุมถูกนำไปคุมขังไว้ที่คุกอินเซงทำให้ซูจีประกาศจะอดอาหารเพื่อประท้วงและเรียกร้องขอให้นำสมาชิกพรรคคนอื่นๆเข้ามาอยู่ที่เดียวกันในบ้านพักของเธอโดยเวลานั้นลูกชายทั้งสองของเธอคืออเล็กซานเดอร์และคิมก็มาอยู่กับเธอด้วยส่วนไมเคิลก็เดินทางจากอังกฤษมาที่ย่างกุ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ภรรยาซึ่งในที่สุดซูจีก็ไม่ได้อดอาหารประท้วงโดยอ้างว่ารัฐบาลได้ให้สัญญาแล้วว่าจะปฏิบัติอย่างดีต่อสมาชิกพรรค NLD ที่ถูกคุมขังไว้ที่คุกอินเซงค่ะรางวัลโนเบลและอิสรภาพวันที่ 14 ตุลาคม ปีคริสต์ศักราช 1991 คณะกรรมการโนเบลแห่งประเทศนอร์เวย์ประกาศชื่อนางอองซานซูจีเป็นผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพซึ่งซูจีไม่ได้เดินทางไปรับรางวัลด้วยตัวเองแต่ให้อเล็กซานเดอร์และคิมบินไปรับรางวัลแทนที่กรุงออสโลประเทศนอร์เวย์อเล็กซานเดอร์กล่าวกับคณะกรรมการและผู้มาร่วมในพิธีว่าผมรู้ว่าถ้าแม่มีอิสรภาพและอยู่ที่นี่ในวันนี้แม่จะขอบคุณพวกคุณพร้อมกับขอร้องให้พวกคุณร่วมกันสวดมนต์ให้ทั้งผู้กดขี่และผู้ถูกกดขี่โยนอาวุธทิ้งและหันมาร่วมกันสร้างชาติด้วยความเมตตากรุณาและจิตวิญญาณแห่งสันติต่อมาในเดือนกรกฎาคมปี 1995 ซูจีประกาศต่อสื่อมวลชนทั้งในพม่าและสื่อนานาชาติว่าจะมอบเงินที่ได้รับจากรางวัลโนเบลจำนวน 1.3 ล้านเหรียญเพื่อให้รัฐบาลใช้จัดตั้งกองทุนสุขภาพและการศึกษาของประชาชนพม่าจากข่าวดังกล่าวรัฐบาลจึงยกเลิกคำสั่งการกักบริเวณของเธอซูจีจึงได้รับอิสรภาพจากการถูกกักบริเวณในช่วงเวลาดังกล่าวแต่เธอก็ไม่ได้มีอิสระมากนักอีกทั้งยังจำกัดสิทธิการเคลื่อนไหวทางการเมืองกล่าวคือเธอมักต้องปราศัยต่อฝูงชนที่มาชุมนุมบริเวณหน้ารั้วบ้านของเธอหากเธอตระเวนหาเสียงในพื้นที่อื่นก็จะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐติดตามทุกฝีก้าวอีกทั้งในบางครั้งมีบางพื้นที่ที่มีฝูงชนไม่พอใจซูจีพวกเขาจะสามารถทำร้ายเธอและเพื่อนร่วมคณะโดยไม่ถูกห้ามปรามจากรัฐมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีการใช้ก้อนหินขว้างปาเข้าใส่รถของเธอจนได้รับความเสียหายซูจีจึงให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่าเธอยังคงรู้สึกเหมือนถูกติดตามความเคลื่อนไหวทำให้ไม่สามารถดำเนินกิจกรรมทางการเมืองได้อย่างอิสระค่ะนอกจากนี้เธอยังไม่สามารถพบกับครอบครัวของเธอได้อีกเลยเนื่องจากรัฐบาลปฏิเสธวีซ่าของพวกเขาและซูจีเองก็ไม่กล้าเดินทางออกนอกประเทศเพราะเกรงจะกลับเข้ามาไม่ได้อีกจนกระทั่งในปีคริสต์ศักราช 1999 ไมเคิลสามีของเธอป่วยหนักและเสียชีวิตลงเธอก็ไม่สามารถไปร่วมงานศพของเขาได้ซึ่งเป็นที่น่าเห็นใจแก่มวลชนเป็นอย่างมากค่ะด้วยความที่รัฐบาลของพม่าไม่รับฟังแนวคิดของพรรค NLD แนวทางการต่อสู้การเมืองของซูจีนั้นจึงไม่เน้นการสื่อสารตามกฎระเบียบเช่นการยื่นหนังสือต่อรัฐบาลโดยตรงแต่จะเป็นการต่อสู้โดยใช้สื่อมวลชนและกระแสสังคมเป็นหลักโดยการบันทึกข้อเรียกร้องของเธอส่งไปยังประชาคมโลกอย่างต่อเนื่องผ่านจดหมายหนังสือหรือคลิปวิดีโอเท่าที่จะสามารถทำได้เพื่อสร้างแรงกดดันระดับนานาชาติต่อรัฐบาลพม่าถึงกระนั้นความพยายามของเธอก็ถูกสกัดกั้นและมีอุปสรรคอย่างต่อเนื่องค่ะในเดือนสิงหาคมปีคริสต์ศักราช 1998 ขบวนรถของซูจีถูกสกัดไม่ให้เดินทางไปพบปะสมาชิกพรรคของเธอ ซูจีจึงเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่รัฐเป็นเวลาถึง 6 วัน จนกระทั่งเสบียงอาหารที่เตรียมไปนั้นหมดลง เธอจึงต้องเดินทางกลับไปยังที่พัก ในปีคริสต์ศักราช 2000 เมื่อซูจีและสมาชิกพรรคสันนิบาตแห่งชาติกำลังเดินทางไปดำเนินกิจกรรมทางการเมือง แต่ถูกสกัดไม่ให้เดินทางออกจากชานเมืองย่างกุ้ง โดยตำรวจอ้างว่ามีเบาะแสว่ามีฝูงชนกลุ่มหนึ่งวางแผนจะดักทำร้ายเธอระหว่างทาง แต่ซูจียืนยันที่จะเดินทางต่อ เธอจึงต้องเผชิญหน้ากับตำรวจณจุดสกัดเป็นเวลาถึง 9 วัน 2 สัปดาห์ต่อมา ซูจีและผู้นำพรรคฝ่ายค้านไปที่สถานีรถไฟเพื่อซื้อตั๋วโดยสารเดินทางออกจากเมืองย่างกุ้ง แต่เมื่อมีฝูงชนที่ต่อต้านเธออยู่บริเวณนั้น รัฐบาลจึงได้ส่งหน่วยรักษาความปลอดภัยพิเศษไปควบคุมตัวเธอกลับบ้านพัก พร้อมทั้งวางกำลังเจ้าหน้าที่ควบคุมจุดต่างๆ บนถนนบ้านพักของอองซานซูจีค่ะ ทั้งนี้เหตุการณ์ต่างๆที่คอยสกัดกั้นซูจีจากการเดินทาง รวมถึงการเคลื่อนไหวทางการเมืองต่างๆ ถูกมองจากหลายฝ่ายว่าเป็นเพียงข้ออ้างของรัฐบาลทหาร เพื่อจะได้ควบคุมตัวเธอกลับที่พักค่ะ ด้วยเหตุที่ซูจีเคลื่อนไหวทางการเมืองเหล่านี้ เธอจึงถูกกักบริเวณเป็นครั้งที่2 ในเดือนกันยายน ปีคริสต์ศักราช 2000 เป็นเวลา 18 เดือน ทำให้เธอไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมงานฉลองการได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ต่อมาในเดือนพฤษภาคม ปีคริสต์ศักราช 2003 หลังจากที่ซูจีได้รับอิสรภาพได้เพียงไม่กี่วัน และกำลังเดินทางไปพบปะกับประชาชนที่เมืองเดพายิน ทางตอนเหนือของพม่า ได้เกิดเหตุการณ์ปะทะระหว่างมวลชนผู้ไม่พอใจเธอกับกลุ่มผู้สนับสนุนเธอ เหตุการณ์นี้ทำให้ซูจีถูกสั่งกักบริเวณให้อยู่ในบ้านพักอีกเป็นครั้งที่ 3 ค่ะ การประท้วงครั้งใหญ่ ในปีคริสต์ศักราช 2007 เกิดการประท้วงที่นำโดยคณะพระภิกษุสงฆ์แม่ชี นักศึกษา และประชาชน เนื่องจากไม่พอใจการประกาศขึ้นราคาน้ำมันเชื้อเพลิง และก๊าซหุงต้มของรัฐบาลทหารพม่า การประท้วงเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดการสลายการชุมนุมในวันที่ 5 กันยายน ที่วัดแห่งหนึ่งในเมืองพะโคกุ ทางตอนกลางของประเทศ ซึ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมาก รวมทั้งพระสงฆ์จำนวน 3 รูปด้วย เหตุการณ์นี้ทำให้คณะพระภิกษุประกาศสิ่งที่เรียกว่าปฐมนิคหกรรม คือไม่รับการบิณฑบาตจากผู้ที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลทหารพม่า และเรียกร้องให้ทางการออกมาขอโทษองค์กรสงฆ์อย่างเป็นทางการ ภายในวันที่ 17 กันยายน แต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนอง ภิกษุสงฆ์จำนวนหนึ่งจึงเริ่มเข้าร่วมการประท้วงเพิ่มเติมในวันถัดมา จนมีผู้ประท้วงรวมตัวกันได้มากกว่า 100,000 คน ซึ่งเป็นการประท้วงต่อต้านรัฐบาลครั้งใหญ่ที่สุด ตั้งแต่การประท้วงเมื่อปีคริสต์ศักราช 1988 ค่ะ ทั้งนี้คณะสงฆ์และประชาชนยังได้เดินทางไปยังบ้านพักของอองซานซูจี ผู้นำพรรคฝ่ายค้าน ซึ่งอองซานซูจีก็ได้ออกมาปรากฏตัวเป็นเวลา 15 นาที โดยการเปิดประตูเล็กของประตูบ้านพร้อมกับพนมมือไหว้พระสงฆ์ที่กำลังให้พร การปรากฏตัวครั้งนี้นับเป็นการปรากฏตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรก นับตั้งแต่การกักตัวในรอบที่ 3 ค่ะ การขึ้นศาลและการถูกจำคุก ในวันที่ 3 พฤษภาคม ปีคริสต์ศักราช 2009 ในช่วงที่อองซานซูจีกำลังจะได้รับอิสระจากการกักตัวครั้งที่ 3 นั้น ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคือนายจอห์นยัตทอ ชายชาวอเมริกัน ได้ว่ายน้ำข้ามทะเลสาบอินยาไปยังบ้านพักของอองซานซูจี โดยเขาขอความช่วยเหลือจากเธอให้ได้เข้าพัก และพยายามว่ายน้ำกลับไปหลังจากนั้น 3 วัน แต่เขาก็กลับถูกจับกุมเสียก่อน ทั้งนี้ไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริงในการกระทำของเขา แต่เขาได้อ้างในภายหลังว่าเป็นนิมิตของพระเจ้า อย่างไรก็ตาม เรื่องดังกล่าวส่งผลร้ายแรงต่อซูจี กล่าวคือ เธอถูกจับกุมในสัปดาห์ต่อมา ข้อหาละเมิดเงื่อนไขคำสั่งกักบริเวณของเธอ และอนุญาตให้ชายชาวต่างชาติที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย อาศัยอยู่ในบ้านเป็นเวลา 3 วัน ซึ่งทำให้เธอต้องขึ้นศาล โดยมีการวิจารณ์จากบุคคลภายนอกอย่างหนักว่า เธอไม่ได้รับความยุติธรรมมากนักในการพิจารณาคดี กล่าวคือ ทูตประเทศต่างๆ และผู้สื่อข่าวถูกห้ามไม่ให้เข้าร่วมการพิจารณา และเธอมีพยานได้จำนวนจำกัด อย่างไรก็ดี มีช่วงเวลาที่ทูตหลายคนจากสิงคโปร์ รัสเซีย ไทย และผู้สื่อข่าวได้รับอนุญาตให้เข้าพบซูจีได้ เมื่อเสร็จสิ้นการพิจารณาคดี เธอถูกตัดสินให้จำคุก 3 ปี แต่ได้รับการลดหย่อนโทษโดยผู้ปกครองทหาร ให้เป็นการกักบริเวณอยู่แต่ในบ้านต่อไปอีก 18 เดือน โดยในบันทึกกล่าวว่า เหตุการณ์นี้ทำให้ซูจีต้องฉลองวันเกิดครบรอบ 64 ปีของเธอในเรือนจำค่ะ ในภายหลัง นานาชาติได้ประณามการจับกุมและการพิจารณาคดีของเธออย่างรุนแรง รวมถึงประธานาธิบดีบารักโอบามาได้ร่วมเรียกร้องและกดดันให้พม่าปล่อยตัวอองซานซูจี และนักโทษทางการเมืองคนอื่นๆ ในช่วงแรก รัฐบาลทหารพม่าก็ตอบสนองด้วยการประณามการเข้าแทรกแซงกิจการภายในของพม่า โดยเฉพาะประเทศไทยที่พยายามช่วยเหลือเธอ และได้อ้างว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากการเคลื่อนไหวกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทั้งในและนอกประเทศ จนในที่สุดเลขาธิการสหประชาชาตินายบันคีมุนได้ตอบสนองต่อกระแสรณรงค์จากนานาประเทศด้วยการบินไปยังพม่าเพื่อเจรจา แต่พลเอกอาวุโสตานช่วย ผู้นำสูงสุดในขณะนั้นปฏิเสธคำร้องของเขาทั้งหมดค่ะ ขณะเดียวกัน องซานซูจีได้ยื่นอุทธรณ์ต่อคำตัดสิน แต่ก็ถูกศาลพม่าปฏิเสธ และมีผลให้เธอไม่สามารถเข้าร่วมในการเลือกตั้งที่กำหนดขึ้นในปีดังกล่าวได้ ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ2ทศวรรษที่เธอได้ทำงานเป็นนักการเมืองในพม่า อย่างไรก็ตาม ทนายความของเธอก็ยังคงเดินหน้ายื่นอุทธรณ์รอบใหม่ต่อไปค่ะ อิสรภาพ ในวันที่ 13 พฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราช 2010 รัฐบาลทหารพม่า ซึ่งเพิ่งชนะการเลือกตั้งในช่วงที่อองซานซูจียังคงเป็นนักโทษนั้น ได้ตัดสินใจปล่อยตัวเธอให้เป็นอิสระโดยไม่มีเงื่อนไข ทั้งนี้นักวิจารณ์มองว่าเป็นเพราะรัฐบาลต้องการลดกระแสความกดดันที่เกิดขึ้น และไม่ต้องการให้เกิดการประท้วงหลังชนะการเลือกตั้ง ที่สำคัญ รัฐบาลหวังว่าการปล่อยตัวซูจีในครั้งนี้จะปลดล็อกการถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจที่มีมายาวนานได้ และหวังคะแนนนิยมจากประชาชนที่เรียกร้องให้ปล่อยตัวอองซานซูจี อย่างไรก็ตาม การปล่อยตัวดังกล่าวได้กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก โดยหลังจากการปล่อยตัวไม่กี่วัน เธอก็ได้พบกับคิม บุตรชายคนเล็กของเธอเป็นครั้งแรกในช่วงหลายสิบปี โดยเธอได้มารอรับบุตรชายที่สนามบินมิงกาลาดง จากนั้นได้พากันไปสักการะมหาเจดีย์ชเวดากองค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมปีคริสต์ศักราช 2012 นางซูจีได้เดินทางออกนอกประเทศเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ถูกกักบริเวณในปีคริสต์ศักราช 1990 เธอได้รับเชิญให้ไปปรากฏตัวในงานสำคัญสำคัญต่างๆในหลายประเทศ เช่น การประชุมสภาเศรษฐกิจโลกภูมิภาคเอเชียตะวันออกที่ประเทศไทย โดยเธอได้มาเยี่ยมแรงงานชาวพม่าที่จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อรับทราบปัญหาต่างๆ และให้กำลังใจแรงงานดังกล่าว นอกจากนี้เธอยังได้เดินทางไปตระเวนเยือนยุโรปตลอดเดือนมิถุนายนปีคริสต์ศักราช 2012 และในที่สุดเธอก็ได้ไปที่นอร์เวย์เพื่อรับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพด้วยตัวเอง โดยระหว่างการเยือนยุโรป นางซูจีได้กล่าวสุนทรพจน์ในที่ประชุมองค์การแรงงานระหว่างประเทศ และกล่าวแถลงในรัฐสภาอังกฤษ รวมทั้งเข้ารับรางวัลด้านสิทธิมนุษยชน ขององค์กรนิรโทษกรรมสากลในไอร์แลนด์ค่ะ การเสียชื่อเสียงจากปัญหาชาวโรฮิงญา ในปีคริสต์ศักราช 2015 พรรค NLD ของนางซูจี ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย โดยได้ที่นั่งถึง 86% ในรัฐสภา แต่รัฐธรรมนูญของพม่าไม่อนุญาตให้ผู้ที่มีคู่สมรสเป็นชาวต่างชาติดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดี อองซานซูจี จึงต้องดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐพม่าแทน และควบตำแหน่งรัฐมนตรีการต่างประเทศอีกตำแหน่งหนึ่ง ในช่วงปีคริสต์ศักราช 2016 ถึง 2021 อย่างไรก็ตาม ในช่วงของการปกครองโดยพรรค NLD ได้เกิดเหตุการณ์ที่กลายเป็นประเด็นร้อนระดับโลก นั่นคือความขัดแย้งระหว่างพม่ากับชาวโรฮิงญา ซึ่งเป็นชนชาวมุสลิมกลุ่มน้อยที่อาศัยอยู่ในบริเวณตอนเหนือของรัฐอารากัน หรือเมืองยะไข่ในประเทศพม่า พวกเขาถูกระบุโดยองค์การสหประชาชาติว่าเป็นประชากรไร้รัฐ ไร้สัญชาติกลุ่มใหญ่ที่สุดในโลก และในอดีตที่ผ่านมาก็ถูกข่มเหงโดยทางการและทหารของพม่ามาโดยตลอด เนื่องจากพม่าไม่ยอมรับพวกเขาเป็นพลเมืองของตน เพราะความแตกต่างทางเชื้อชาติและศาสนา ถึงแม้ชาวโรฮิงญาจะอยู่อาศัยในบริเวณดังกล่าวมาหลายชั่วอายุคน พวกเขาถูกจำกัดสิทธิ์ต่างๆ เช่น การเดินทาง การศึกษา และสวัสดิการรัฐ และภายหลังการจลาจลในปีคริสต์ศักราช 2012 พวกเขาต้องย้ายไปอาศัยในค่ายกักกันที่มีสภาพความเป็นอยู่ที่เลวร้าย ต่อมากลุ่มติดอาวุธชาวโรฮิงญาได้ก่อตั้งกองกำลังขึ้นเพื่อต่อสู้ และเป็นเหตุให้ทหารพม่าเข้าปราบปราม จนกลายเป็นความรุนแรงในปีคริสต์ศักราช 2016 ซึ่งมีทั้งการจับกุม สังหารหมู่ กระทำชำเรา และเผาบ้านเรือนหลายพันหลัง คล้ายกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อันถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง เป็นเหตุให้ชาวโรฮิงญาหลายแสนคนต้องอพยพออกไปบังคลาเทศ ซึ่งเป็นประเทศที่ใกล้ที่สุด แต่ก็ต้องได้รับความอดอยากยากแค้นเช่นกัน ด้วยเหตุนี้นานาประเทศรวมทั้งองค์การสหประชาชาติต่างประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และจับตาดูการเคลื่อนไหวของรัฐบาลพม่าในเรื่องนี้ค่ะถึงแม้การกระทำต่อชาวโรฮิงญานี้จะมีปัญหามาก่อนสมัยของรัฐบาลองซานซูจีแต่ก็ยังคงดำเนินเรื่อยมาจนเกิดความรุนแรงที่มากขึ้นในยุคสมัยของเธออย่างไรก็ตามการตอบสนองขององซานซูจีนั้นไม่เป็นไปตามที่ทั่วโลกจับตามองกล่าวคือเธอเลือกที่จะไม่ให้ความเห็นและนิ่งเฉยกับเรื่องนี้อีกทั้งยังไม่ให้หน่วยงานช่วยเหลือมนุษยชนจากต่างชาติเข้าแทรกแซงโดยเธอเคยกล่าวเมื่อหลายปีก่อนหน้านั้นว่าเธอไม่สามารถเลือกข้างได้ปฏิกิริยาของซูจีสร้างความผิดหวังให้กับคนหลายกลุ่มและมีการยึดรางวัลหลายรางวัลที่เคยมอบให้เธอในช่วงปีที่เธอต่อสู้รณรงค์เพื่อประชาธิปไตยค่ะการถูกรัฐประหารในเดือนกุมภาพันธ์ปีคริสต์ศักราช 2021 ทหารได้ทำการรัฐประหารและจับกุมอองซานซูจีพร้อมผู้นำพรรค NLD ทั้งหมดเธอถูกกล่าวหาในคดีร้ายแรงหลายคดีและต้องขึ้นศาลทหารหลายครั้งในปีคริสต์ศักราช 2021 ถึง 2022 ในช่วงแรกเธอถูกกักตัวที่บ้านพักดังที่ผ่านมาแต่ในเดือนมิถุนายนเธอและพรรคพวกได้ถูกนำตัวไปยังสถานที่ลับซึ่งคาดว่าเป็นเรือนจำแทนช่วงปลายปีคริสต์ศักราช 2022 เธอถูกตัดสินคดีต่างๆอย่างต่อเนื่องและมีจำนวนปีที่เธอถูกตัดสินจำคุกรวมกันทั้งหมด 33 ปีท่ามกลางการเคลื่อนไหวของนานาชาติในการขออภัยโทษหรืออย่างน้อยขอลดโทษให้กับเธอทนายความของเธอพยายามสู้คดีและคำร้องก็ถูกปฏิเสธทั้งหมดแต่ทางการมีการลดโทษให้ในบางคดีทำให้โทษจำคุกลดเหลือ 27 ปีล่าสุดในเดือนเมษายนปีคริสต์ศักราช 2024 มีข่าวลือว่ามีการย้ายเธอกลับเข้ามาอยู่ในบ้านพักเนื่องจากปัญหาอากาศร้อนจัดแต่ก็มีแหล่งข่าวแย้งว่าเธอยังคงอยู่ในเรือนจำเพียงแต่ได้รับการติดตั้งเครื่องปรับอากาศค่ะอองซานซูจีเป็นทั้งนักวิชาการนักการเมืองนักการทูตนักเขียนและที่สำคัญที่สุดเธอเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่ไม่เคยยอมแพ้ในการต่อสู้ยาวนานหลายสิบปีนอกจากรางวัลโนเบลแล้วซูจียังได้รับรางวัลอีกมากมายเลยล่ะค่ะในปีคริสต์ศักราช 2007 รัฐบาลแคนาดาประกาศให้เธอเป็นพลเมืองกิตติมศักดิ์ของประเทศซึ่งเป็นคนที่ 4 ที่ได้รับเกียรตินี้และในปีคริสต์ศักราช 2012 เธอได้รับเหรียญวอลเลนเบิร์กและเหรียญทองรัฐสภาพร้อมเหรียญเสรีภาพประธานาธิบดีซึ่งเป็นเกียรติยศพลเรือนสูงสุดในสหรัฐอเมริกาทั้งนี้นิตยสารไทม์ยังเคยจัดให้เธออยู่ในรายชื่อผู้หญิง 100 คนที่ทรงอำนาจที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะแต่ทว่าจนถึงปัจจุบันปีคริสต์ศักราช 2024 นี้อองซานซูจีในวัย 78 ปียังคงถูกจำคุกและมีรายงานว่าเธอมีปัญหาทางสุขภาพหลายอย่างเนื่องจากความชราทั้งนี้ยังไม่มีใครทราบว่าชะตากรรมของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะแคทยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกหลายเรื่องเลยนะคะยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์คอมเมนต์แชร์และ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย